สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะบอกสิ่งใดกับคุณ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย ช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ รอบนี้เป็นสุ่มแล้วกันเนาะ ใบแรก Eight of Wands นะคะ ใบที่สอง Page of Pentacles ใบที่สาม Three of Cups ใบที่สี่ Ten of Cups ว้าว ใบที่ห้า Nine of Wands ใบที่หก Eight of Swords เลขแปดมานะจ๊ะ ใบที่เจ็ด Nine of Wands แล้วก็ King of Wands Four of Swords Four of Cups และใต้สำรับเป็น Justice พลังงานของคุณมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ครบทุกธาตุทุกราศีเลยธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยนะคะ ก็เหมือน energy ในช่วงเนี้ยของคุณอะมันจะมีเป็นบางคราวแล้วกันเนาะ เอ่อพลังงานของคุณเนาะจะมี Nine of Wands อัศวินไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้ากับ King ไม้เท้านะคะ อืม หลายๆคนก็คือแบบเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมีความเป็นผู้นำมีความแบบไม่ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยจะมีไฟอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของงานไม่ชอบอยู่นิ่งเป็นคน เอ่อเขาเรียกอะไรบางคนก็ค่อนๆไปใจร้อนนิดนึงอะไรอย่างงี้อ่าแต่ว่าที่แบบพลังงานที่ชัดเจนเลยคือเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานคือถ้าตั้งใจว่าจะทำอะไรแล้วอะคือคุณทำได้อะคุณแบบไปสุดอะไปสุดทางอะนะคะแต่เหมือนแบบก่อนหน้านี้เนาะมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ สถานการณ์ต่างๆที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้น ความไม่แน่นอนของ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทางกายภาพ ทางโลก ทาง สาม ดี ของเรานะคะ อืม แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ เพราะว่าคุณได้ประสบการณ์จากตรงนั้น หลายๆคนก็มันคือ soul plan เนาะที่ทุกคนเขียนมา เอ่อ หนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งถือว่าเป็น soul plan แต่ครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของกรรมก็ได้ เอ่อ แล้วแต่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เราจะเข้าใจ อืม มันจะมีคำว่า plan เราอะเขียนมาแบบนี้ เออ เราต้องมาเจอ มาเจอ มาเจอ มาเก็บประสบการณ์ตรงนี้ มาเจอบททดสอบนี้นะ แต่อีก อีกแบบครึ่งหนึ่งก็คือเป็นกรรมที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ แล้วเราก็มาเจอนู่นนี่นั่น ทำให้คุณได้แบบเนี่ย ตอนนะ ตอนเนี้ย มันหลายๆคนเนาะ ได้มีการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจ การกลับมาอยู่กับตัวเอง การฮีล การเยียวยาในเรื่องต่างๆ มันจะมีช่วงที่หยุดนิ่ง หยุดพัก ได้อยู่กับตัวเอง กลับมาแบบว่า บาดแผลที่คุณเจอเนาะ เหมือนคุณได้แบบว่า ทบทวนอะไรต่างๆมากขึ้น อืม เหมือนแบบมันมีการได้เยียวยาบาดแผล ได้หยุดพัก พักผ่อนอะไรเอ่ยใด ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนร่างกาย พักผ่อนจิตใจ อันนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณนั้นเหมือนแบบเป็นคนที่เจออะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน ประสบการณ์มากมาย ประสบการณ์โชคโชน แต่ละคนแตกต่างกันไป อืม แต่ว่าณตอนนี้เนาะ ยังมีบางพลังงานนะคะ ที่ เหมือนพันธนาการตัวเองไว้ เหมือนเอาเชือก เอาสิ่งต่างๆมาพันมาผูกความคิดเนาะ อ่ะ เฟิร์ส เฟิร์สแบบมอง เอ้ย ยกตัวอย่างให้แบบชัดเจนเลยคือเรื่องของความคิด เหมือนเอาความคิดหรือว่าการคิดลบหรือการกังวลหรืออารมณ์ต่างๆที่เราไหลตามอ่ะ ที่เราไม่ทันมันอ่ะ ที่เราไม่รู้ทันอารมณ์ของเราอ่ะ เอามาพันธนาการตัวเองไว้ทำให้เราไม่มีวิธีการแก้ไข ปัญหาหรือ รับมือกับมันไม่ได้กับความคิดกับความกังวลตัวเองนะคะ ตรงเนี้ยเฟิร์สพูดเลยว่าหลายๆคนเคลียร์ energy ตรงนี้ได้แล้ว หลายๆคนก็ยังมีติดอยู่บ้าง ยังแบบยังห้ามความกังวล ยังห้ามความแบบวนลูปยังไม่ได้เท่าไหร่นะคะ แต่บางคนก็แบบว่า เอ้ย เออ เริ่มแบบเคลียร์พลังงาน เริ่มดู เขาเรียกอะไร สำรวจ เอ่อ รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้นนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยกับความรู้สึกเราหรือความคิดเรา แค่เป็นผู้ดู ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนที่เกิดขึ้นกับเราค่ะ เราเป็นเพียงผู้สังเกต เราเป็นเพียงผู้ดู ดูให้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ย ตอนเนี้ยความรู้สึกเรามันคืออะไร ความรู้สึกโกรธ รู้สึกโมโห รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกวุ่นวายใจ สับสน วุ่นวายอะไรไปหมดเลยในใจมันครุกรุ่น คือแบบมันถึงเวลาที่จะกลับมาโฟกัสตัวเอง แล้วก็สำรวจดูความรู้สึกกับความคิดตัวเอง บางคนก็แบบรู้สึกเบื่อเนาะช่วงเนี้ยแบบ มันแบบเซ็งอะไม่อยากจะทำอะไรเลยแบบ ไม่รู้อะไรสักอย่าง คือมันงงไปหมด สับสนไปหมดอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่แบบมี energy นะ เป็นคนที่มี energy เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง แต่แบบเฮ้ยทำไมมันแบบ เออเขาเรียกอะไร สภาวะมันแปลกๆว่ะ เออ มันไม่คุ้นเลยกับสภาวะเนี้ย ปกติคุณจะเป็นสภาวะนี้ คือจะเป็นคนที่แบบ สนุกเฮฮาร่าเริงปาจิงโกะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่า ถ้า ถ้าดูจากภาพเนาะ ก็เป็นคนที่แบบชอบเสียงดนตรี ชอบฟังเพลง เป็น artist เป็นสายแบบศิลปงศิลปินอะไรแบบเนี้ยก็ได้ค่ะ แล้วเป็นคนที่แบบมีไฟอยู่ตลอดเวลา แล้วเรื่องของเฟิร์นรู้สึกว่าปกติอารมณ์คุณจะมั่นคงนะ คุณจะ balance อารมณ์ได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามันเป็นสี่เสาเนาะ อยู่ดีๆมันแบบเฟิร์นก็ไปสังเกต ไม้สี่เสาเนี่ย มันคือความมั่นคง มันคือความที่แบบเหมือนคุณ เอ่อ ทำอารมณ์ของตัวเองได้คงที่ แต่มันจะมีบ้างที่ energy นี้เกิดขึ้นแบบ อันนี้ฉันก็ไม่อยากเอา ไม่อยากทำ เออ มันอาจจะเป็นการที่คุณจะต้องหยุดพักก็ได้ อืม บางทีจิตวิญญาณคุณอะกำลังจะบอกหรือ higher self กำลังจะบอกว่า นี่เธอแบบ กดดันตัวเองเกินไปนะ เออ บางทีเธออาจจะต้องพักผ่อนบ้าง นี่เธอเพิ่งเจอการเปลี่ยนแปลงมานะ เธอไม่คิดจะเยียวยาตัวเองเลยเหรอ เออ อย่าเพิ่งไปแบบคิดเยอะคิดมากนะตอนนี้สิ อืม บางทีเธอแบบหยุดนิ่งสักพักหนึ่ง อยู่กับความสงบ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์เลี้ยง แบบปล่อยใจจอยๆบ้าง อะไรเงี้ย แบบอย่าไปกดดัน อย่าไปเคร่งเครียดเกินไป เออ เขาเรียกว่าอะไรอะในระหว่างทางก็คือชมนกชมไม้บ้าง ชมสิ่งอะไรข้างทางบ้าง อย่าไปแบบเร่งรีบอะไรเกินไป ไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเจอมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัลยาณมิตร เรื่องของ เอ่อ คนที่เริ่มร่วมดวน ดวน ร่วมเดินเส้นทางเดียวกับเรา เส้นทางการตื่นรู้ เส้นทางสายจิตวิญญาณ หรือเกี่ยวกับสมาธิ เกี่ยวกับพลังงาน คุณจะเริ่มเจออะไรเยอะแยะมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันจะสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมเลยที่สำคัญ เชื่อมต่อกับตัวตนตัวเองให้ได้ เชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าให้ได้ เชื่อมต่อกับ higher self ให้ได้นะคะ คือแต่ว่าไม่ต้องเร่งรีบนะ ก็คือง่ายๆเลยอะถ้าเกิดว่ายังนั่งสมาธิไม่ได้ มันก็มีวิธีการอื่นๆเนาะที่แชร์กันแบบ ใน YouTube อะเยอะมากๆ ถ้าเราจะค้นหาจริงๆอะอืม แต่แบบบางคนที่เฟิร์นเห็นอะพลังงานคือแบบเหมือนไถโซเชียลอะไรเงี้ย คือไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้แบบว่าเปิดรับองค์ความรู้หรือไปดูปัญญาอะไรตรงเนี้ย คือถ้าเราแบบว่าปัญญาภายในเรายังไม่ pop up ขึ้นมาใช่ไหม เราก็ไปตามหาจาก YouTube ได้ search เลย เออ วิธีเชื่อมต่อ Higher Self แต่ที่เฟิร์สไปเจออันนึงที่แบบว่า เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ เวลาที่แบบนั่งสมาธิไม่ได้หรือว่ายังยังเอาชนะอัตราความขี้เกียจอะไรเงี้ยไม่ได้ก็ คือเราค่อยๆแบบเหมือนอยู่กับตัวเองอะวางโทรศัพท์ อยู่กับธรรมชาติแบบเดินออกไปแบบดูใบไม้ใบหญ้า เดินสัมผัสเท้าเปล่าบนพื้นดินหรืออยู่กับตัวเองแบบคุยกับตัวเองเฉยๆอะอย่างเช่นแบบพับผ้ารีดผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็คุยกับตัวเอง หรือเวลาที่มันมีปัญหาอะไรเข้ามา เราก็ตั้งคำถามไปเลยว่าเนี่ยเรื่องแบบเนี้ยเรื่องราวเนี้ยเราจะตัดสินใจยังไง เราจะ เราจะเลือกยังไงดี เออ ถามตัวเองเลย คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อนสนิทของเราที่สุดคือ higher self เรา คือตัวของเราเอง คือตัวตนที่สูงกว่า เราสามารถเชื่อมต่อกับเขาได้ทุกคนนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเรายังแบบเหมือนจิตเรายังไปแบบกังวลอนาคต หรือ เอ่อ ยังไปยึดติดหรือความกลัวอะไรในอดีตอยู่ ทำ เอ่อ อดีตทำให้เราแบบก้าวไม่ ไม่ ไม่ เขาเรียกอะไรอะ ไม่เดิน ไม่ดำเนินก้าวหน้าได้อะ อืม เหมือนทำให้เราดำเนินชีวิตให้มันแบบก้าวหน้าไม่ได้ ก็ บางทีมันก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็ ลองสำรวจตัวเองดูว่าตอนเนี้ยฉันทำอะไรอยู่ เออ ฉันกังวลมากไปไหม หรือฉันรู้สึกอะไร ถามตัวเองเยอะๆ คุยกับตัวเองเยอะๆ นะคะ แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะ อืม เฟิร์สคิดว่าหลายๆคน เอ่อ สิ่งต่างๆเนาะที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องบังเอิญเลยสักเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบบางคนอาจจะโดนเรื่องของความรัก บางคนอาจจะโดนเรื่องของแบบคนโกง เอ่อ ครอบครัว เรื่องของอะไรต่างๆ คือมัน มันเป็นสิ่งที่ เราเคยกระทำไป หรืออีกอย่างหนึ่งเป็นโซแพลนของเรา อืม มันเป็นผลที่มาจากการกระทำของเราทั้งสิ้น ถ้าไม่ใน ไม่ ไม่ใช่ในภพชาตินี้ก็เป็นภพชาติก่อนนะคะ เฟิร์สบอกเลยว่าทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น ถ้าเกิดทำสมาธิได้ยิ่งดี หลายๆคนนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงเยียวยา หรือว่าเยียวยาแล้ว หรือที่เฟิร์สพูดไปข้างต้นเนี่ย ก็คือเหมือนแบบคุณได้มีการแบบเคลียร์สภาวะตัวเองได้แล้ว แล้วก็หลุดจากพันธนาการต่างๆ คุณจะรู้วิธีการที่ไม่สร้างพันธสัญญาเพิ่มอ่ะ เฟิร์สไม่รู้ว่าอะไรยังไงเนาะ ไอ้การที่ไม่สร้างพันธสัญญาหรือไม่สร้างไม่พันธนาการตัวเองไว้อะ มัน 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 มันคล้ายๆกันเนาะ เฟิร์สคิดว่ามันคล้ายๆกันหรือเหมือนกันก็ได้ คืออย่างเช่นแบบเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นมา เราไม่ต้องไปไปคิดต่อ เรารู้ว่าอ้อมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ เออ เรื่องที่มันเข้ามาเนี่ย อ่ะ สมมติเรายกตัวอย่างเช่น เงินหายอะไรแบบเนี้ย เออ เราก็พยายามตามละ ถึงที่สุดละ เงินหาย ตืดๆๆ หาเงินไม่เจอ ทีนี้แหละ ตาม ตามเรื่องนะ ตามไม่ได้ ทีนี้คิดกังวลไปอีก จะเอายังไง ต้องมีใครแน่เลย เออ แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับเรา ไปหาเหตุผล ไปปรุงว่าแบบ เฮ้ย หรือว่าเป็นแบบ ต้องเป็นเพราะนู่น เป็นเพราะนี่ อะไรเงี้ย คือแบบเหมือนเราไม่ต้องไปตามหาเหตุผล เราคิดว่า เออ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ถ้าเจอเดี๋ยวมันก็เจอ แต่ถ้าไม่เจอแสดงว่าแบบเราเหมือนได้ อะไรสักอย่างเราอาจจะเคยทำอะถ้าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมหรืออะไรเงี้ยเนาะเราอาจจะแบบเอ้ยเออเคยทำอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของการแบบโดนโกงคนไม่คืนเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องไปแบบไปด่าทอไปปรุงแต่งเพิ่มไปแบบ เหมือนทำให้เรื่องมันแบบว่าใหญ่ขึ้นหรือว่าไปแบบสาปแช่งคนที่แบบไม่คืนเงินเราหรืออะไรเงี้ยคือเราแบบถ้าปล่อยได้ ก็ปล่อยค่ะไม่สร้างพันธสัญญาต่อไม่ไม่แบบไม่ว่าใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนภายหลังเอ่ออะไรที่อดีตก็ผ่านไปแล้วก็ตัดไปเปลี่ยนใหม่มาเริ่มใหม่ได้นะคะแล้วเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่แบบดีมากๆแล้วคุณก็จะ เหมือนเหมือนพอ พลังงานเราดีอะไรมันก็จะเริ่มเปิดมากขึ้นนะคะประมาณนี้ แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณคือเรื่องใด สิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกคุณแล้วกัน คุณได้ It is not a matter of containing your emotions rather the opposite is required. You must express your emotions in order to heal them. Say what you feel. Be gentle, be truthful, and do not blame anyone in the process, S เดี๋ยวนะ especially ถูกปะเฟิร์สอ่านถูกเนาะ yourself. All emotion can be transformed by love. A conscious desire to do so is all it takes. It's okay to feel the way you do. เดี๋ยวเฟิร์สจะไปแปล ทีเดียวนะคะ เฟิร์สจะเปิดเป็นสามใบละกันเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยแบบ เจาะจงไปเลยว่าจักรวาลกำลังจะบอกอะไรกับเรา ใบเดียวคงไม่พอ อ่ะ เฟิร์สเอาใบแรกเลยนะกัน สวยดี ใบนี้ don't be อันนี้อ่านว่าอะไรอะทุกคน sway sway by someone strong opinions. Just do what feels right for you. If what you hearing doesn't resonate with you, then it most prob probably Barely เออ ช่างมัน <laughs> Isn't right for you. Listen to and respect other people will, but stay true to your own inner vision and believe. Live live หรือ life live แหละ เออ free freely and express the beauty of your India idea โอ๊ย ทุกคน เฟิร์สเขินนะ แต่ว่าอยากอ่านนะ อยากอ่านนะ ให้คล่องๆฝึกลิ้นนะเนาะ อย่าแซวกันนะ แต่ว่าช่วยกันแปลได้ อันไหนเฟิร์สอ่านผิดก็แบบ คอมเมนต์ได้นะคะ ต่อไป ใบที่สาม Tune out of your thought and into your heart, and everything you are looking for really is inside you. Look within, keep an open heart and mind, and then follow your intuition. Beyond thought, there is a knowing that embraces all knowledge. Your inner vision has a magnetic quality that draw draws everything you need closer to you. โอเค สามใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากำลังจะบอกสิ่งใด จักรวาลกำลังจะบอกสิ่งใดกับเรา โอเคค่ะทุกคน จักรวาลกำลังบอกว่า ใบแรกนะคะ ใบนี้มันไม่ใช่เรื่องของการควบคุมอารมณ์ของคุณ แต่จำเป็นต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้าม อารมณ์ทั้งหมดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความรัก ความปรารถนาอย่างมีสติที่จะทำให้เช่นนั้น คือสิ่งที่ต้องทำ พูดในสิ่งที่คุณรู้สึก สุภาพ จริงใจ และอย่าตำหนิใครในกระบวนการนี้ โดยเฉพาะตัวคุณเอง คุณต้องแสดงอารมณ์ของคุณเพื่อที่จะรักษาพวกเขา ไม่เป็นไรที่จะรู้สึกแบบที่คุณรู้สึก อ้อ ใบเนี้ยเหมือนแบบ เหมือนเขาให้เราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองอะ แล้วก็คือมันไม่เป็น ไม่เป็นไรเลย ที่เวลาเราจะรู้สึกอ่อนแอ หรือเราจะรู้สึกโกรธ เราจะรู้สึกเศร้า เราจะรู้สึกอะไรก็ตามอะ ให้เราแบบ พูดกับตัวเอง คอยให้กำลังใจ แล้วก็แบบเปลี่ยน เปลี่ยนแบบอย่าพูดไม่ดีกับตัวเองอะ เออ แค่ เอ่อ เฟิร์ส เฟิร์สพอเข้าใจเนาะ ทุกคน get ไหม พอเฟิร์สว่าหลายๆคนอะ เหมือนจับใจความได้ คือประมาณว่าเวลาที่แบบเหมือนเราทำอะไรพลาดไปอะ เออ จงเหมือนให้อภัยเรา หรือเวลาที่บางทีเราโกรธ เผลอโกรธ เผลอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หรือเผลอทำอะไรพลาดไป เราก็แบบ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ แบบปลอบใจตัวเอง เอ่อ โอบกอดมือทั้งสองข้างใช่ไหม โอบแขนเรา ไม่เป็นไรเธอ เริ่มใหม่ได้อะไรเงี้ย แบบอย่าแบบเหมือนเขาเรียกอะไร พูดไม่ดีหรือดุหรือว่าหรืออะไรตัวเราเองอะ เออ ค่อยๆขัดเกลาเขาไป เขาก็คือตัวเรานะ ค่อยๆขัดเกลา ค่อยๆบอก ค่อยๆให้กำลังใจไป ยิ่งเราไปด่าหรือไปกดหรือไปอะไรเขาไว้ ไอ้พวกอารมณ์ไม่ดีอ่ะ พลังงานลบต่างๆอ่ะ มันจะทำให้มันยิ่งทวีคูณ แล้วมันจะไม่ มัน คือเราจะไม่สามารถจัดการได้จริงๆอ่ะ แต่การจัดการได้จริงๆ เรา เราแค่เห็นว่า เฮ้ย อ่ะ อันนี้สิ่งนี้เราเคยทำพลาดไปแล้ว เราผิดไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ เออ เราให้อภัยตัวเอง พูดดีๆกับตัวเอง อะไรเงี้ยค่ะ ใช้วิธีการพูดดีๆ เอ่อ บอกตัวเองดีๆ ให้กำลังใจตัวเอง บอกรักตัวเองด้วยความรัก อืม อันเนี้ยนะคะ มันจะได้ผลมากๆ ต่อไปนะคะ ใบที่สอง เขาบอกว่า อย่าถูกครอบงำโดยความคิดเห็นที่รุนแรงของใครบางคน แค่ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าใช่สำหรับคุณ รับฟังและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของความเชื่อภายในของคุณเอง ใช้ชีวิตอย่างอิสระและแสดงออกถึงความงดงามของความคิดของคุณ หากสิ่งที่คุณได้ยินไม่โดนใจคุณ ถ้าอย่างนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับคุณ ว้าว อันนี้คือแบบตรงตัวตรงโจทย์มากๆ ตรงโจทย์กับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ จิตวิญญาณกับ Higher Self เลย เป็นสิ่งที่เฟิร์สได้สารเดียวกับ Higher Self ที่ Higher Self บอกเลย อะไรก็ตามเนาะ ที่เรารู้สึกว่ามันทำแล้วเรา flow อ่ะ เออ เราสามารถรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เคารพความคิดเห็นของผู้อื่นได้นะ แต่ว่าอันไหนที่มันแบบ มันทำให้เราอึดอัดใจ แล้วมันไม่ใช่แบบไอ้นี่เรา เราก็แบบสามารถปฏิเสธได้ ด้วยแบบคำพูดที่มันไอ้นี่เนาะ เออ แล้วก็ยืนหยัด เขาเรียกอะไรอะ ยืนหยัดเชื่อมั่น แล้วก็แน่วแน่ในความคิดหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำ อืม อย่างแรกเลย เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่า เอ่อ ลบล้างความเชื่อเก่าๆ ความกลัวเก่าๆ ที่เราแบบทำให้เราแบบไม่กล้า ทำให้เราไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีอะไรเงี้ย สมมุติเรากำลังจะทำแบบ เฮ้ย beauty blogger เรากำลังแบบจะช่วยเหลือผู้คนโดยการที่เราจะมาแชร์นู่นนี่นั่นข้อมูลองค์ความรู้ที่เรารู้ใช่ไหม แต่แบบหรือว่ากำลังจะทำอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่มันเป็น soul plan ของแต่ละคนที่เขียนมา แต่ละคนจะมีภารกิจแตกต่างกันไป ซึ่งเฟิร์สบอกไม่ได้เลย แต่ว่าที่เฟิร์สคิดได้ในหัวเนาะ ของเฟิร์สก็จะมีแบบพวก YouTube อ่านไพ่อะไรเงี้ย ก็จะเป็นแนวของเฟิร์ส แต่หลายๆคนก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งนั่นแหละค่ะ ฟังความคิดของตัวเอง อย่าให้แบบเสียงคนอื่นมาครอบงำหรือแบบทำให้คุณไม่ ไม่ได้แบบทำภารกิจของคุณนะคะ อ่ะ สวยงามต่อไปใบที่สาม เอ่อ เขาบอกว่าประมาณว่าออกไปจากความคิดของคุณ เออ จูนเนาะ จูนเหมือนแบบ เหมือนแบบเอาความอีกเอาความคิดออก จูนเอาความคิดออกและเข้าสู่หัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ ทุกสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่ในตัวของคุณจริงๆ มองภายในเปิดใจและความคิดให้กว้าง แล้วทำตามสัญชาตญาณของคุณ นอกเหนือความคิดยังมีความรู้ที่รวบรวมความรู้ทั้งหมด วิสัยทัศน์ ภายในของคุณมีคุณภาพแม่เหล็กที่ดึงดึงทุกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น เออ มันอาจจะแปลงงๆเนาะ เพราะว่าเฟิร์สแปลใน Translate Google แปลภาษานะคะ แต่ว่าเฟิร์สจะ อธิบายให้ฟัง คือสิ่งที่เขาบอกนะคะ ก็คือประมาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวคุณหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ต่างๆ คุณกำลังดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา อะไรก็ตาม ผู้คนหรือพลังงานของคุณอะ อืม คุณมีพลังงานแบบไหน หรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะ เดี๋ยวพลังงานจะดึงดูดมาเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ องค์ความรู้ต่างๆ เดี๋ยวมันจะมาเอง คุณมีปัญญาภายใน คุณมีญาณอย่างรู้ คุณมีเขาเรียกอะไรอะ ทุก ทุกคนมีของอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ จงเข้าไปฟังสัญชาตญาณ เข้าไปเชื่อมต่อกับภายในตนเอง อยู่กับตัวเองเยอะๆ เหมือนที่เฟิร์สบอก เชื่อมต่อกับ higher self นะคะ ตัวตนที่สูงกว่าเรา เราจะทำ มันจะทำให้เราอะมองภาพต่างๆชัดขึ้น และก็ทันเกมโลก เกมโลกที่ว่าก็คือสถานการณ์ต่างๆที่เรากำลังเจออยู่ เรากำลังเล่นอะไรบนโลกใบนี้ เรากำลังทำอะไร เรากำลังเปิด สร้างสิ่งใดอยู่นะคะ เรากำลังเจออะไรแล้วเราจะจัดการได้ไหมนะคะ ก็เนี่ยแหละสิ่งที่แบบหลายๆคนหลายๆคลิปเนาะที่เจอหรือว่าตัวเฟิร์สเองอะที่แบบคอย confirm ให้คุณแบบเชื่อมต่อกับ Higher Self บางคนก็เชื่อมได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครเชื่อมได้อะไรยังไงลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน อ่ะ ต่อไป อันนี้เจาะจงเลยละกัน ข้อความจาก Higher Self ของคุณนะคะ ปกติจะเป็นแบบ Angel หรืออะไรอย่างนี้เนาะ อันเนี้ยเฟิร์สขอให้แบบเป็นสิ่งที่ Higher Self อยากจะบอกทุกๆคน และทุกๆคนก็เลือก keyword ที่รู้สึกว่า เฮ้ย keyword เนี้ยแหละ Higher Self กำลังจะบอกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ อุ๊ย กระเด็นรุนแรงมากทุกคน ไพ่บินได้ อ่ะ ใบนี้ละกัน ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป อันนี้เรื่องจริง หลายๆคนที่แบบเหมือนเข้าเส้นทางเนาะ ก็รู้สึกว่าแบบจะไปใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ละ เออ หลายๆคนแบบเหมือนพอเริ่มเข้าเส้นทางการตื่นรู้สายจิตวิญญาณมันจะยิ่งอยากรู้คำตอบ ก็อย่าหยุดที่จะหาคำตอบเหล่านั้นนะคะ ตามหาไปเรื่อยๆ ถามตัวเอง ทำตามสัญชาตญาณ ฝึกสมาธิ ขัดเกลาไอ้ตัวดำของเรา มันจะมีตัวดำตัวขาวในตัวเราใช่ไหม เรียกแบบให้เข้าใจง่ายเนาะ ตัวดำตัวขาว ตัวดำก็จะแบบพวกกิเลส อัตตาตัวตนเนาะ มัน มัน มันถึงเวลาที่แบบเหมือนเราจะได้กระเทาะอัตตาอีโก้ของเรา ด้านไหนที่เราแบบควรจะปรับปรุงหรือพัฒนาบ้างนะคะ ลองสำรวจดูแต่ละคนจะมี อย่างเช่นของเฟิร์สเองก็คือความขี้เกียจความผัดวันนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ต่อนะคะทุกคน สองศูนย์สอง ระวังผิดพลาดซ้ำอีก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ทำเลยสิ รออะไรอยู่ สี่สี่ ยินดีกับความสำเร็จที่กำลังมาถึง แปดศูนย์แปดศูนย์ จงเรียกสติกลับคืนมา อุ๊ย อันเนี้ยเฟิร์สคิดว่าตรงกับพลังงานหมายเลขแปดดาบ เออ เลขแปดดาบ แปดศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย เห็นปะ เลขแปดมาด้วยอ่ะ แปดไม้เท้ากับแปดดาบ ทุกคนจำได้ไหม พลังงานลองย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะคะ แล้วเนี่ยขึ้นมาเลขแปดศูนย์แปดศูนย์ จงเรียกสติกลับคืนมา อะไรที่เหมือนเราเริ่มกังวลเกินไปแล้วอะ ลองกลับมารู้ตัวทั่วพร้อม กลับมารู้กายรู้ใจ รู้ลมหายใจ รู้สึกตัวว่าตอนเนี้ยฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันมีสติจริงๆหรือเปล่า สิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์ไหม หรือมันขัดต่อจิตวิญญาณเราหรือเปล่านะคะ ถึงเวลาแล้วจ้ะ ต่อไปนะ เก้าหนึ่ง เข้าใกล้ให้มันมากกว่านี้ เข้าใกล้มันให้มากกว่านี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คิดมาดีแล้วใช่ไหม สี่ห้าหก ไม่มีเรื่องบังเอิญ อะไรอะ ดูเหมือนจะเกิดปัญหาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เน็ตจะรวนๆนิดนึง ไม่รู้ว่าภาพกระตุกหรือเปล่านะคะ สี่ห้าหก ไม่มีเรื่องบังเอิญ อ่ะ อีกสองใบ ขออีกสองใบ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า อย่าดูถูกตัวเองแบบนั้น อ่ะ ยอมรับมันซะดีๆว่าใครกำลังแบบเหมือนดูถูกตัวเองว่าแบบฉันทำไม่ได้ ห้ามมีคำนี้เด็ดขาดนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาคลิปนี้เฟิร์สพูดเลยว่าห้ามมีคำนี้ เออ ฉันทำไม่ได้ มันจะดีหรอ อย่าให้ตัวนั้นนะมาครอบงำเรา อย่าให้มาแบบ เอ่อ ปิดความสามารถหรือศักยภาพของคุณ อย่างแรกเลยตัวคุณเองต้องไม่ตีกรอบตัวเอง อะไรก็ตามคุณทำได้ ทำได้ไว้ก่อนนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ อ่ะ ใต้สำรับสุดท้ายนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ว้าว ถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ ทุกคนจำได้ไหมว่าเฟิร์สเนี่ย ไอตอนที่มี keyword เนี้ย แล้วเฟิร์สพูดคำเนี้ย ถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ โหย แบบพลังงานสุดยอดมากๆกว่านี้นะคะ เฟิร์สคิดว่าแต่ละ keyword น่าจะเป็นสิ่งที่ higher self แต่ละคนส่งมาเพื่อที่อยากให้เฟิร์สเป็นสื่อกลางบอกทุกๆคนนะคะ อย่างน้อยก็เป็นพลังงานรวมเนาะ ทุกคนก็เลือกรับไปแต่พลังงานที่ดีๆ แต่อะไรที่รู้สึกฟังแล้วมันอึดอัดก็ เออไม่ต้องไม่ต้องรับไป ไม่ต้องรับพลังงานตรงนั้นไปนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะทุกคนเฟยคิดว่าอันเนี้ยไม่มีเรื่องบังเอิญในสิ่งที่คุณเจอ เออเฟยรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปเนี้ยมีความลิงก์นะ มีความเราอะเราพลังงานเราลิงก์อะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะ อืม ถ้าใครรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออ มันสั่นสะเทือน หรือมันมีความรู้สึกอะไร มันมีอะไรมา confirm หรือกระตุ้นอะไร ลองมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เฟซขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้เราได้ฝึกจิตตื่นรู้ เอ้ย พัฒนาตนเองแล้วก็ตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย